สวัสดีค่ะ ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะ วันนี้นะคะลิจะมาพูดถึงสิ่งที่ใช้บ่อยนะคะ ใช้แล้วชอบในเดือนมิถุนายนนะ ก็ เดือนนึงเนี่ยผ่านไปเร็วนะ เพราะว่าเหมือนกับว่าเพิ่งจะทำคลิปไปไม่นานเองนะ แล้วก็มาเจอกันอีกแล้วนะ ในเดือนนี้นะคะก็มีไม่เยอะมากนะ แต่เป็นของที่หยิบใช้บ่อยๆนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะว่ามีอะไรบ้างค่ะ Sulwasoo นี้นะคะลิก็เคยพูดถึงแล้วนะในคลิปก่อนหน้านู้น ถ้าจำไม่ผิดก็เป็นคลิปใช้แล้วชอบสักเดือนนี่แหละนะแล้วลิก็หยิบมาพูดอีกรอบหนึ่งเพราะว่าชอบมากนะคะ มันทำให้ผิวเนี่ยแข็งแรงขึ้นจริงๆนะ ใครไม่เคยใช้แนะนำใช้ในขั้นตอนแรกก่อนการลงแบบครีมบำรุงอื่นๆตลอดนะคะ ก็แนะนำถ้าเกิดว่าใครที่รู้สึกว่าผิวหน้าแบบเอ้ยมันผิวหน้ามันไม่กระจ่างใสเลยผิวหน้าดูแบบโทรมๆอะไรเงี้ยคือตัวเนี้ยมันช่วยผิวแบบดูแบบ ฟูขึ้นดูแข็งแรงขึ้นจริงๆนะแล้วก็อยากบอกว่า ซื้อเป็นไซส์จริงอะคุ้มกว่าจริงๆนะเพราะว่าลิใช้มาได้ประมาณน่าจะ4เดือน4เดือนแล้วมั้งคือยังไม่หมดเลยนะป่านเนี้ยแล้วก็เหลือประมาณเนี้ยตอนเนี้ยเหลือประมาณเนี้ยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคิดว่ามันแพงอะไรเงี้ยก็ลองหาซื้อขนาดทดลองมาใช้ดูก่อนแล้วจะชอบแบบลิเพราะว่าก่อนที่ลิจะใช้ก่อนที่ลิจะซื้อขนาดจริงอะลิก็ซื้อขนาดทดลองมาก่อนแล้วแบบ เฮ้ยมันดีจริงๆเป็นสกินแคร์ที่แบบว่าต้องซื้อต่อเรื่อยๆนะคะ ชิ้นต่อมานะคะ อันนี้เลยเป็นมาร์กนะคะมาร์กที่ทำมาจากพิษผึ้งนะ มีอะโลเวล่าแล้วก็มีนมผึ้งนะคะ ก็เป็นยี่ห้อ Bijou นะคะ Bee venom นี่นะคะ เนื้อแบบบางเบามาก นี่ เป็นมาร์คพิษผึ้งที่สามารถทาทิ้งไว้ทั้งคืนได้เลย แล้วคือตื่นมาเนี่ย มันรู้สึกได้เลยว่าผิวชุ่มชื้นขึ้นนะคะ แล้วก็ผิวหน้าดูแบบ นุ่มขึ้นนะคะ คืออันนี้มันจะมีส่วนที่ช่วยในเรื่องต้านอนุมูลอิสระนะคะ ช่วยลดริ้วรอย ช่วยลดการอักเสบของผิวนะคะ แล้วก็ช่วยให้หน้าดูอ่อนเยาว์ขึ้นนะลิกใช้มาต่อเนื่องมาได้เดือนหนึ่งแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยอยากมาแนะนำมันดีจริงๆอ่ะลิกใช้แล้วก็ไม่แพ้ด้วยนะคะ หน้าตากล่องมันจะเป็นแบบนี้นะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะไปหาซื้อมาดูนะนี่ หน้าตาแบบนี้นะคะ ใช้บ่อยมากทั้งเดือนเลยนะ ใช้จนจะหมดแล้วนะคะ เป็นอันนี้ของ Caring เป็น Caring นะคะ treatment honey milk นะคะ เป็นสูตรที่สำหรับคนที่ทำยืดผมเคมีดัดผมอะไรมาอย่างเงี้ยนะความรู้สึกหลังใช้เนี่ยรู้สึกได้เลยว่าผมเนี่ยนุ่มขึ้น ผมแบบเวลาสางเนี่ย ผมไม่พันกันเลย แล้วก็ให้ความนุ่มนะคะ ก็เดี๋ยวให้ดูนี่ คือใช้จะหมดแล้วอะหาซื้อง่ายนะคะ แล้วก็มีขายแบบทั่วไปเลย แล้วราคาไม่แพงด้วย แนะนำถ้าเกิดว่าใครอยากบำรุงผมแบบผมแห้งเสียอะไรเงี้ย อันเนี้ยก็ช่วยได้ดีมากเลยนะ สกินแคร์หมดไปแล้วนะคะ มาต่อกันที่ makeup บ้างนะ ก็มาดูที่รองพื้นนะคะ รองพื้นเนี่ยลิใช้ของ Burberry นะคะ อันนี้ คือซื้อตอนที่มันมีงานที่ สยามดิสนะคะที่เขาเซลล์แล้วเหลือขวดละ400เราก็เลยแบบอุ้ยคุ้มมาก สีที่ลิกใช้นะคะเป็นสี 208 นะคะคือลิกเนี่ยอยากลองมานานแล้วแหละ เพราะว่าเคยดู review ของพี่สาลีแล้วแบบ โอ้ยเกิดกิเลสโหตอนดูแล้วคืออยากได้มาก แต่ด้วยความที่ราคาค่อนข้างสูงเราก็เลยแบบว่ายังไม่อยากซื้อเพราะว่ามันก็มีรองพื้นอันอื่นที่มันทดแทนกันได้อะไรอย่างเงี้ยใช้แล้วแบบ ชอบมาก ใครที่ชอบแบบว่างานผิวนะ ให้ความรู้สึกว่าเป็นรองพื้นที่ไม่เหมือนเราทารองพื้นเลยอะคือมันบางเบามาก แต่ว่าในเรื่องของความปกปิดนะคะ ก็จะปกปิดปานกลางนะ ใครที่มีสิวค่อนข้างที่จะชัดนะ อันนี้ก็จะเอาไม่ค่อยอยู่นะคะ อันนี้เนี่ยให้ความบางเบากับผิวมาก รู้สึกได้เลยว่าทาแล้วแบบผิวหายใจได้อะผิวไม่อึดอัด ผิวไม่รู้สึกว่าผิวไม่หมองระหว่างวันด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบรองพื้นที่ให้อารมณ์แบบเป็นงานผิวนะ ดูธรรมชาติ ดูแบบว่าเราไม่ลงรองพื้นหนานะ อันนี้ตอบโจทย์มาก เป็น ไฮไลท์ที่ชอบมากนะคะ เป็นงานให้งานผิวมากนะคะ เป็นของ Hourglass นะคะ อันนี้ ใน palette 3สีเลย ก็ลิเคยพูดในFacebook แล้วว่าลิเจออันที่แบบว่า คล้าย Hourglass เลยนะคะ ก็เป็นของ CoverGirl นะ อันนั้นเนี่ยลิชอบใช้บ่อยมากแต่ว่าด้วยความที่เราซื้อมาแล้วอะเราก็เลยหยิบใช้บ่อยๆหน่อย เพราะว่าเดี๋ยวแบบ ไม่คุ้มนะกับที่ซื้อมานะคะ ก็อันนี้เนี่ยลิกฝากญาติซื้อมาให้นะคะเขามาเมืองไทยอะไรเงี้ยก็ฝากหิ้วมาให้หน่อยนะ ซึ่งราคาที่นู่นเนี่ยจะราคาแบบ1,000กว่าบาทนะคะ ก็ถูกกว่าคนที่เขาหิ้วมา ถ้าเกิดหิ้วมาก็อยู่ที่ 2,000 กว่านะ ก็อยากบอกว่า palette แบบนี้คุ้มกับซื้อเดี่ยวๆมาก เพราะว่าเดี่ยวๆก็ปาไป1,000กว่าบาทแล้วอะซื้ออันนี้คุ้มกว่าจริงๆนะคะทำไมถึงชอบไฮไลท์นี้นะคะ เพราะว่ามันให้อารมณ์แบบว่าเป็นงานผิวแบบ คือมันให้แบบ feel แบบเหมือนเราไม่ได้ลงไฮไลท์เลยนะคะ คือปัดแล้วแบบดูไม่ค่อยออกอะว่าผิวเราแบบ ปัดไฮไลท์ เพราะว่าไฮไลท์บางอันเนี่ยมันจะมีความเป็น glitter ใช่ไหมคะ แต่อันเนี้ยมันให้ความแบบ ให้ผิวดูกระจ่างใสมากกว่านะในความรู้สึกลีนะคะ ดูแบบไม่ แบบเหมือนคนไม่ได้ลงไฮไลท์จัดจ้านเกินไปอะหน้าดู glow แบบเหมือนดูเป็นธรรมชาติอะอารมณ์แบบว่า เฮ้ยฉันไม่ได้ตั้งใจแบบปัดไฮไลท์มานะอะไรอย่างเงี้ยเม็ด glitter มันไม่ใหญ่เลยอะมันละเอียดมากมันเป็นแบบงานผิวจริงๆอะค่ะเนี่ย ดูไม่ออกเลยว่าเราลงไฮไลท์มาแล้วก็ให้ความรู้สึกว่าเวลาโดนแสงอะไรเงี้ยมันช่วยกระจายแสงให้กับผิวหน้าเราดี ต่อมานะคะก็เป็นไฮไลท์อีกอันหนึ่งที่ลิใช้มาได้ประมาณเดือนหนึ่งแล้วนะคะและอยากแบบ แนะนำนะคะ นี่เลยเป็นของ Ingrid นะคะ ตลับใหญ่มากดูดิเท่ากำมือแล้วแบบ กลิ่นหอมมาก คือกลิ่นเป็นกลิ่นกุหลาบเลยนะคะ เป็นไฮไลท์ที่ให้แบบความวาวที่แบบว่าชัดเจนมากนะ ใช้ได้ทุกสีผิวเลย แล้วก็เวลาปัดเนี่ยเพื่อนๆจะรู้สึกได้เลยว่ากลิ่นกุหลาบมันชัดมาก เนี่ยค่ะ สีมันจะชัดมาก ให้ความวาวที่แบบสวยมากเลยเวลากระทบกับแสง เป็นไฮไลท์อีกอันหนึ่งนะคะ ที่ลิใช้บ่อยจริงๆ ก็วันนี้ลิก็ใช้นะคะนี่ เวลามาโดนแสงอะไรเงี้ย มันจะทำให้ผิวดูกระจ่างใสขึ้นนะ ก็ถ้าใครยังไม่เคยลองนะคะก็ลองหามาใช้ดู อันใหญ่มากคุ้มมาก ต่อมานะคะเป็น blush on นะคะของ Colourpop นะ นี่สีโบนัสนะคะ ก็ลิเคย review นะคะ blush on ของ Colourpop ไปแล้วในคลิปนะ ลองไปหาดูกันได้นะคะ สีโบนัสเนี่ยเป็นสีที่ลิใช้บ่อยมากช่วงนี้นะคะ นี่หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ คือชอบเนื้อของเขามาก มันจะเป็นแบบอารมณ์เหมือนดินน้ำมันนิดนึงเห็นปะ แล้วก็เนื้อนุ่มนะคะ เกลี่ยง่ายและสีชัดเจนมาก จะให้ดูสี นี่ มันก็จะได้อารมณ์แบบว่าเป็นสีออกแบบ ส้มๆนะคะ อมแดง สีนี้ก็ทุกสีผิวใช้ได้เลย เห็นปะ มันจะดูเหมือนคนมีเลือดฝาดนะคะ สีมันจะไม่จัดจ้านมากแต่ว่าติดทนมาก ต่อมานะคะเป็นอายแชโดว์ของ Colourpop นะคะนี่ อันนี้เนี่ยเป็นรุ่น Limited Edition นะคะ เป็นรุ่นที่ ชื่อว่า Birthday Girl นะ เป็นรุ่นที่เขา ทำโปรโมชั่นอยู่ช่วงหนึ่งอะค่ะ ก็ถ้าใครซื้ออะไรนะ เท่าไหร่ไม่รู้แหละ แล้วมันก็จะให้เนี่ยมาอันหนึ่ง วันนี้ลิก็ใช้นะคะ นี่ เห็นเปลือกตาเปล่า คือมันจะให้แบบว่ามันเป็นอายแชโดว์ที่ให้ความวาวแบบ วาวดีมากอะวิ้งดีจริงๆนะคะ ให้ดูสี นี่ เดี๋ยวจะเล่นสีให้ดู นี่นะคะ เห็นปะ คือแบบว่ามันให้สีที่แบบว่าเป็น glitter ที่แบบว่าชัดเจนมากอะเวลาเราทาที่เปลือกตาเนี่ย ตาเรามันก็จะดูแบบ bling bling นะคะ คือเหมาะมากกับการที่ทาแต่งไปออกงาน หรือว่าต้องการแบบว่าไปงานกลางคืนอะไรเงี้ย ต้องการให้ตาโดดเด่นอะไรเงี้ย เลิศมาก ใคร ยังไม่เคยลองอายแชโดว์ Colourpop นะ เนื้อของเขาเนี่ยดีทุกอันแล้วก็สีสวยทุกอันเลยนะคะ อย่างลิกเนี่ยมีหลายสีแต่ว่าอันนี้เป็นสีที่ใช้บ่อยมากนะคะ ก็เลยเอามาพูดถึงให้ฟังกัน เป็นของ Colourpop นะ อีกอันหนึ่งที่ใช้บ่อยช่วงนี้แล้วก็พกติดกระเป๋าตลอดนะคะ เป็น lip liner นะคะ วันนี้ลิกก็ใช้ สีมันจะเป็นออกน้ำตาลแบบอมชมพูนิดนึงนะคะ ก็อันนี้เป็นสี frida เป็นออกแบบน้ำตาลชมพู คือสวยมาก นี่ ก็นะคะอันนี้เนี่ยเป็น lip liner นะ เป็น lip pencil คือสามารถเหลาได้ แล้วเป็นอันที่ลิกใช้บ่อยมาก เพราะว่ามันคือทาเดียวก็คือจบเลยอะแล้วก็มันให้อารมณ์แบบปากมันจะดู matte ด้วยนะคะ แล้วก็ติดทนนานมาก เกิดว่าเราไม่ได้ไปกินพวกอาหารที่มันของมันหรืออะไรที่มันแบบทำให้แบบต้องใช้แบบ เวลากินแล้วแบบโหยเลอะอะไรเงี้ย ก็มันก็จะแบบไม่ค่อยจางนะลิกใช้ทีก็อยู่ได้ประมาณ 6 ชั่วโมงขึ้นไปอะโอเคมากเลยนะคะ ต่อมานะคะเป็นที่เขียนคิ้ววันนี้เลยของ Archita นะคะลิกใช้บ่อยมากนะ วันนี้ก็ใช้นะคะ นี่ให้ดู สีมันจะแบบไม่ดำเกินไปนะคะ มันเป็นสี Ash Brown นะคะ ก็จะเป็นน้ำตาลอมเทานะ คือเหมาะกับคนผมดำมาก เราไม่ต้องแบบว่าใช้มัสคาร่าคิ้วเลย คือทาเนี้ยจบเลย แล้วก็ติดทนนานมาก เพราะว่ามันทนน้ำทนเหงื่อนะคะ แล้วก็ ล้างออกง่ายนะคะ ใช้ cleansing เนี่ยล้างออกง่าย ก็เป็นของอาชิ ซึ่งอาชิเนี่ยเป็น ยูทูบเบอร์คนสวยเลยนะคะ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆเคยติดตามใน channel นะ คือแบบ นางน่ารักมาก เจอตัวจริงแล้วโอ๊ยน่ารักอะแล้วเป็นกันเองมากนะคะ คือคุยด้วยแล้วแบบเป็นกันเองนิสัยดีค่ะ friendly มาก ต่อมานะคะ เอาใจคนอยากผิวแทนนะคะ นี่เลย เป็น The Body Shop อันค่ะ อันนี้เป็นรุ่น Honey Bronze นะคะ สีนี้ที่ลิกใช้นะคะ เป็นสี 01 นะคะ Honey Kiss ก็ใช้มาแบบนานแล้วแหละ ใช้นานมาก แล้วก็อยากบอกว่าอันเนี้ยไม่มีขายในเมืองไทยนะ เพราะว่าก็ไม่เข้าใจทำไมเขาไม่เอาเข้ามา คือมันใช้ดีอะใช้ดีมาก แล้วก็ทางเมืองนอกเนี่ยเขาฮิตกันมาก แล้วเขาชอบกันมาก คือทางฝั่งอเมริกาเนี่ยเขาจะชอบอะไรที่แบบว่าเป็นครีมโลชั่นที่ทำให้ผิวดู glow ดูแทนอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมีหลายยี่ห้อมาก และอันเนี้ยลิกใช้ลิกชอบเพราะว่า กลิ่นมันหอมนะคะ แล้วก็ให้ผิวดูแบบ เขาเรียกว่าอะไร ผิวดู glow glow นะคะ ดู glow เป็นธรรมชาติ คือไม่ได้ดูแบบแทนขนาดนั้นนะ มันจะดูแบบเงาๆนิดนึง เดี๋ยวทาให้ดู เนื้อ glitter เนี่ยมันจะมีความละเอียดมากนี่ เดี๋ยวลิกจะให้ดูสี นี่นะคะ มันก็จะเป็นอย่างเงี้ย เวลาเราทาแล้วแบบ คือมันช่วยแบบว่าให้ผิวเราดูเงาแบบอย่างเงี้ยขึ้นมาเลย แล้วก็มันเป็น oil ที่ช่วยบำรุงผิวให้ผิวเราแบบไม่แห้งกร้านด้วยไปในตัวนะคะ แล้วกลิ่นหอมมากๆ เวลาทาเนี่ย ความเงาของเขาเนี่ยมันจะไม่ทำให้ผิวเราดูเหนียวเหนอะหนะนะ เห็นเงาๆอย่างเงี้ย คือมันก็จะแบบ ค่อยๆกลืนนะคะ แต่ว่ายังให้ความเงากับผิวอยู่ เห็นปะ เนี่ย มันก็จะเงาแบบ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะผิวแทนๆ glow แบบดูแบบธรรมชาติอะไรเงี้ย ก็แนะนำหาพวกโลชั่นแบบนี้นะคะ มาทา มันจะได้แบบโหยผิวดูแบบสีทองทองสวยมากนะคะ แต่ว่าอันนี้มันจะแบบติดทนไม่ค่อยนานนะ เพราะว่าทาไปคือต้องทาบ่อยๆอะทาไประหว่างวันอย่างเงี้ยมันก็เริ่มจะจางๆหายแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าใครไปทะเลอะไรเงี้ยอาจจะชอบเพราะว่าทาแล้วแบบมันดูแบบเวลาถ่ายรูปมาแล้วสวยเลยนะ เพราะมันจะดูแบบทองๆสวยมากนะคะ ชิ้นสุดท้ายนะคะแบบว่า กรี๊ดมาก แล้วคือแบบว่าได้มาแล้วแบบดีใจมากนะคะ คือกำลังคิดอยู่ว่าทำไมเราไม่ซื้อมาใช้ตั้งนานแล้ว ถ้ารู้ว่ามันจะดีขนาดนี้ เพราะว่า ดู review พี่สาลี่ก็แล้วอะไรอย่างเงี้ยทำไมมันไม่ซื้อนะ แล้วด้วยความที่ว่ามีโอกาสคือเพื่อนอะ เอามาให้นะคะ ให้ลองใช้ ก็อันนี้ค่ะ เป็น Beauty Blender นะคะ อันนี้เป็นรุ่น Red Carpet นะคะ ชื่อรุ่นเขาก็บอกไว้ว่าเป็น แล้วก็มันเป็น limited edition นะ อันนี้สีแดงนะคะ ก็จะบอกว่า ฟองน้ำมันแบบ โอ้ย smooth มาก คือดูดีแบบ <laughs> เวลาลงรองพื้นคือแบบให้ feel ที่แบบว่า เป็นงานผิวมากอะแล้วมันไม่กินเนื้อรองพื้นเลยนะคะ ตัวฟองน้ำของเขาเนี่ยมัน ให้ความเขาเรียกว่าอะไรอะไม่กินเนื้อรองพื้นแล้วไม่ดูดซับน้ำนะคะ คือมันจะเป็นรูที่แบบ รูทุกรูของเขาเนี่ยมันดูแบบโปร่งๆดีแล้วก็น้ำหนักเบามาก เวลาที่ลงรองพื้นนะ แล้วแบบโอ้โห เกลี่ย ถนัดมือมากชอบมาก เวลาล้างออกเงี้ยล้างออกง่ายนะตรงไม่เปลี่ยนนะคะ คือแบบเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นนะคะ เวลาล้างเลิศมาก แนะนำแนะนำจริงๆ อันนี้คือแบบว่า recommend มาก ขอบคุณเพื่อนมากที่เอามาฝากนะคะ คือแบบว่ารักนางเลย รู้ใจว่าอยากลองใช้นะคะ เอาละค่ะ ก็หมดไปแล้วนะคะสำหรับคลิปใช้แล้วชอบในเดือนมิถุนายนนะ หวังว่าเพื่อนๆจะได้ไอเทมใหม่ๆกันไปลองใช้กันดูนะคะ ก็สกินแคร์เนี่ยมีไม่ค่อยเยอะนะ แต่ makeup นี่คือแบบ จัดเต็มนะคะ ก็เอาล่ะหวังว่าเพื่อนๆจะชื่นชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าเกิดว่าสงสัยอะไรนะคะ สอบถามกันมาได้ที่ใต้คลิปนี้นะ หรือว่าจะไปคุยได้ที่ Facebook ก็ได้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าชื่นชอบคลิปนี้นะ หรืออยากให้ทำคลิปอะไรก็บอกกันได้นะคะ วันนี้นะคะต้องลาไปก่อนแล้วนะ เอาไว้เจอกันใหม่นะคะ ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ